เพื่อนๆคะ อันนี้คือ กองไพ่นะคะ เพื่อนๆเลือกกองไหนกันเอ่ย เพื่อนๆเลือกกองไหนกันคะ ศัลยกรรมปีหน้าที่อยากทำเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะปังเวอร์ไหม ปังปุริเย่ไหม เพื่อนๆต้องแบบว่า search หรือว่าหาหมอดีๆนะคะ หมอที่ดีนี่น่าจะ ปากต่อปากนะ ลองถามเพื่อนๆของเพื่อนๆดูนะคะ ลองถามเพื่อนๆของเพื่อนๆดูนะคะ หมอศัลยกรรมที่ดีๆนะคะ ที่เพื่อนเราเคยทำแล้ว แล้วเราก็แบบเห็นผลน่ะ เราเห็นจากใบหน้าเขาเลยอะ น่าจะดีกว่า เฮ้ย แกไปทำที่ไหนมาวะ ตาสวยจังเลย เพื่อนตอบว่าไงปะ เกาหลีอะแก อีหยัง ไกลชะมัดเลย จริงๆนะ เพื่อนข้าพเจ้าตอบอย่างนี้จริงๆ เออ แต่เขาทำสวยจริงๆ ยอมรับเลย ต้องบินไปเกาหลีสักขนาดนั้น เอาล่ะ คุณเพื่อนๆค่ะ คุณเพื่อนๆต้องหาหมอที่ดีๆนะคะ ทำได้ค่ะ ทำได้ ทำเลย ต้องหาหมอที่ดีๆ คือมันมีเกณฑ์ที่จะต้องทำอยู่แล้วอะ เพื่อนๆอาจจะคิดมาแล้วสักพักหนึ่งอะ ว่าฉันจะทำแล้วนะ แต่ทีเนี้ยอาจจะติดโควิด หรือว่าในช่วงที่มันโควิดระบาดเนาะ หลายๆที่อาจจะต้องปิดตัว ปิดไปก่อนอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะ เพื่อนๆทำได้นะคะ ทำได้ ออกมาสวยตามใจที่เพื่อนๆปรารถนาเลย รู้สึกว่าครอบครัวจะสนับสนุนให้ทำใช่ไหม สามีแบบ เออ เธอไปทำเถอะ ฉันน่ะทนเห็นหน้าเดิมๆของเธอมาตั้งนานแล้ว <laughs> แบบนี้ปะ อันนี้คือถ้าพูดแบบนี้นะ ระวังไว้ดีนะ จะไปชงกาแฟให้กินอะไรอย่างเงี้ย กินแล้วตายป่ะไม่รู้นะ กองนี้นี่ ถ้าจะได้หมอดีแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้ทำได้เลยนะคะ เป็น The Star ออกมาเลยนะ ทำเสร็จแล้วก็สวยปิ๊ง เลยกันเลยทีเดียวนะคะ คือจริงๆอ่ะ ข้าพเจ้าก็อยากทำนะเนี่ย อยากทำตาสองชั้นมากเลยอ่ะ ทำได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ คือทำส่วนไหนเพื่อนๆคิดว่านะคะ เป็นส่วนที่ดึงดูดสายตามากที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ที่เพื่อนๆจะทำใช่ไหมคะ ตรงนั้น ทำดีค่ะ ทำได้ ทำไปโลดเลย อันนี้คือแบบทำแล้วสวยปิ๊งเป็นเดอะสตาร์ออกมาในทันทีในบัดดลเลยนะคะ แปลงโฉมเลยอะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะแบบ เพื่อนของเราอะก็จะงงไปเลย เป็นคนใหม่ไปเลย นิว เรามาดูกองต่อไปกันดีกว่า กองสุดท้ายนะคะ ข้าพเจ้าทำศัลยกรรมได้ไหม เพื่อนๆจะทำศัลยกรรมได้ไหม มันก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกกองเลยเนาะ เอ้ย อีหยังวะ ทำได้ทุกกองเลยอะ ทำได้หมด ทั้ง3กองทำได้หมดเลยค่ะ ทำได้หมดเลย ทั้ง3กองเลย แล้วเราจะเล่นกองทำไมเนี่ย เราแค่เปิดว่าทำได้ไม่ได้ เออ ไม่ได้สิ เราต้องทำเป็นกองกองสิ ทำได้ทั้ง3กองเลยค่ะ กองนี้ทำแล้วดีที่สุดนะ ทำแล้วออกมาสวยมากที่สุดนะคะ ส่วนกองนี้ก็ คือต้องหาหมอดีๆ หมอที่มีพรสวรรค์จริงๆอะนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆอะ ต้องมีหมอที่มีประสบการณ์นะคะ แต่เพื่อนๆก็ต้องทำล่ะ มันขึ้นว่าต้องทำ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต ต้อนรับปีใหม่อะ แล้วมันจะดีอะ แล้วชีวิตเพื่อนๆก็จะดีอะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็ลองคุยกับคุณหมอดูว่า แต่ต้องรัดกุมนิดนึงเนาะ รัดกุมนิดนึง เช่นเราจะเอาแบบนี้จริงๆนะ มันออกมามันต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้ว5วันมันต้องหายจริงๆนะ ไม่ใช่เดือนนึงเราไม่หายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่หมอจะให้เซ็นกำกับไว้ก่อนว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเซ็นไว้รับผิดชอบนะ อ่านดีๆนะเพื่อนๆ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ บอกนะ บอกนะ เดี๋ยวจะมาทำให้